ค่ะทุกคนพบกับช่องเมคานากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีตัดต่อนี่นะทุกคนใน YouTube เดี๋ยวจะพาไปดู วิธี ตัดต่อ นะคะ อันนี้เราเนี่ยค่ะทุกคนตัดต่อผีบังตาอะไรประมาณนี้นะ เราก็ตัดต่อได้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาตัดต่อได้แค่คนเดียว เราตัดต่อไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนทุกคนก็ตัดต่อได้แค่มีแอปนี้แอปเดียว เนาะ แอปนี้แอปเดียวแค่นี้เอง กดเข้าไปในแอปนะคะทุกคน เลือกรูปภาพที่ชอบนะคะ อันนี้ก็กำลังจะทำละคร สั้นนะคะ อันนี้ก็ทำละครสั้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้โพสนะคะทุกคน หารูปภาพที่ตัวเองชอบในคำว่าแกะเป็นนึงนะคะทุกคน กดไปคำว่าแกลเลอรี่ เลือกรูปภาพที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วเราก็จะเลือกรูปภาพนะคะทุกคน เช่นรูปแมวของเรานะคะทุกคน แล้วก็กดไปคำว่าเลือกรูปภาพได้เลยนะ อย่างนี้ และกด ตัว ไม่ใช่ค่ะทุกคนตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้ แล้วกดไปคำว่าข้อความแล้วพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วเป็นพิมพ์ภาษาจีนนะทุกคน ต่อไปนะทุกคน ฟอนต์คืออะไร ฟอนต์จะทำให้เป็นสีเข้ม หรือสีอะไรก็ได้ เลือกได้เลยค่ะ เลือกตามใจชอบได้เลย อันนี้เราเป็นฟอนต์ปกติเนาะของเราเนาะ ก็มีหลากหลายฟอนต์ได้เลยซาลังเฮงโยนะคะทุกคนจะเป็นนี้นะ ก็โอเคนะคะทุกคนแล้วถ้าสมมติคนบอกว่าเฮ้ยภาพพื้นหลังของเรามันเป็นสีดำมาจะทำยังไงอะแล้วเราก็อยากได้สีตัวเข้มๆก็คือสีดำแล้วค่ะ กดไปที่คำว่าขอบ สีขาว เขาก็จะเห็นคำว่า แบบ คำ ที่เราพูดแล้วนะทุกคน แล้วก็กดไปที่ ตรงนี้นะคะ เนี่ยที่มันมีลูกศรชี้ให้กดลงไปใหม่ แล้วก็จะมีไอตัวชั้นล่างนะคะ กดคำว่าบันทึกรูปภาพ โอเค แต่เราไม่บันทึกกลัวพื้นที่เต็มนะคะ มันก็เป็นแค่นี้นะคะทุกคน แค่นี้ง่ายๆทุกคนก็ได้รูปภาพแล้วนะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายไปเจอกันใหม่ในคลิป